เอา6ลูกเลยนะนี้รอบนี้ อ่ะเร็ว เอากลับเข้ามากลางก่อนเร็ว เอาเข้ากลางก่อนเร็ว เข้ากลางก่อนเร็วเตรียมพร้อมเร็วไป เอาเร็ว เร็วเข้ากลางปุ๊บไป วิ่งเข้าจุดกลางก่อนแล้วก็
ไปแล้ว
ไปเข้าจุดกลางแล้วคุณถึงจะโยนนะ วิ่งเข้าจุดกลางแล้วจะโยนตรงนี้เปลี่ยน นี่เป็นปุ๊บเร็ว วิ่งเข้าจุดกลางก่อนปุ๊บไป เข้าจุดกลางปุ๊บไป เร็ว เร็ว
Amy not walking,
เร็ว
running.
เร็วเร็ว อีกลูกหนึ่งเร็ว
Amy's walking. It's not a marathon, Amy.
เอานะ ปุ๊บ เข้ากลางก่อนปุ๊บก็เป็นตัวแรกปุ๊บเร็ว เข้ากลางเร็ว
You're also lazy to run.
เอาซอยเท้า
You're also lazy to run.
ซอยเท้า เท้าปุ๊บปุ๊บไป
Seem like Amy.
เร็ว เร็วเร็ว เข้ากลางเร็วปุ๊บไป
Amy, running.
นะ พร้อม ไป เข้าจุดกลางวิ่งเข้าไปก่อนไปเร็ว เร็วไป เอาเร็ว เร็วเร็วเร็วทางนี้เร็ว อีกเร็ว เหนื่อยไหม
เจ็บนิ้วโป้งอย่างเดียว มันตีไม่ได้ครับเจ็บนิ้วโป้งนี่แหละ
เหรอปึ๊บ อัพ
นิ้วก้อยเริ่มหายแล้วแต่นิ้วโป้งมันเจ็บแทนหน่อย
อัพ อัพ ทีเดียวสิจังหวะเดียวมันจะโยนให้ง่ายๆ
How many days until my birthday?
นิ่งๆ ให้เน่งๆอย่างเงี้ย
3 days.
อีก3วันจะวันเกิดหนูแล้ว
ยังมีอะไรให้คุณนี่นะ ไป กูไม่ได้โยนแรงนะแต่ว่าหาจังหวะดีๆหาจังหวะดีๆหาจังหวะดีๆ หาจังหวะดีๆ
สีม่วงอะ
อ้าวเร็ว
อะไรอะ
เนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งวนมันจะไม่ได้ก็วิ่งต้องเข้าปุ๊บเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้มันจะทำให้เรา ลดเวลาในการเคลื่อนไหวได้ง่าย
ขอนั่งได้ไหม
ปึ๊บเนี่ยจะลดเวลาได้ ปึ๊บเข้ากลางก่อน เข้าจุดกลางก่อนเข้าจุดกลางก่อนปึ๊บไป ลดเวลาเคลื่อนไหวนิดนึงปึ๊บ
เดี๋ยวนี้อากาศร้อนควรระวังมาก
เยี่ยมโคตรโอ้โหได้ก่อนนะ อ่ะอันนี้โหดนี่ก็เอาโหดเอาโหดโหด
เก็บแรงไว้สักนิด นะ
กูจะไม่โหดมากแต่เดี๋ยวพี่ตีโหดไว้ เออตีโหดไว้นิดนึง
ลงด้วย
เออตีโหดไว้ เออ อัดไป เออ ให้มันเข้าเต็มวง
<laughs> Amy, where?
อ่ะทีนึงแล้ว มาอีกรอบนึง
รอบหนึ่ง
ไปดัน เออ
ยัง